เป็นยังไงกันบ้างครับกับสอง อี พี ที่ผ่านมา ก่อนอื่นสวัสดีทุกคนก่อนนะครับ ใน อี พี นี้ผมจะพาไปรู้จักกับวิชากุมารทอง กุมารทองที่ไม่ใช่เด็กผู้ชาย ใส่ชุดไทยผูกจุกนะครับ แต่ผมหมายถึงวิชาลำดับที่หนึ่งที่ตักมอคิดค้นขึ้น เช่นเคยนะครับ ผมคงต้องยกเอาอัจฉริยะยอดยุทธสายธรรม อย่างตักมอมาเกริ่นนำอีก ในอดีตหลวงจีนที่จะเข้าสังกัดวิหารตักมอได้ จะต้องถูกคัดสรรอย่างเข้มงวด ส่วนใหญ่จะเป็นสมณะชั้นสูง อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปี วัดโซหลินแบ่งวิหารสำหรับฝึกวิชา เป็นหลายส่วน ยกตัวอย่างเช่น วิหารอรหันต์ วิหารศีลบริสุทธิ์ หรือวิหารตักมอ คนที่ฝึกวิชาในวิหารตักมอ แค่วิชาพื้นฐานถ้าสำเร็จก็เป็นยอดฝีมือได้แล้วนะครับ เช่นวิชากระบี่ตักมอ เพ่งเตะตักมอ ฝ่ามือตักมอ และยังมีอีกหลายวิชาที่ได้พูดมาก่อนหน้านี้ รวมถึงสี่เทพวิชาที่ได้นำเสนอไปแล้ว วันนี้ผมจะพูดถึงวิชาที่เป็นวิชาแรกที่ตักมอคิดค้นขึ้น จึงมีอานุภาพน้อยที่สุดในสี่เทพวิชา แต่กลับเป็นวิชาที่สามารถเอาชนะใต้ฟ้าไร้พ่ายได้ ใต้ฟ้าไร้พ่าย ตัวละครที่ถือว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆ ของสำนักเพชรมังกร เพื่อนๆสงสัยไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเงื่อนไขในการเอาชนะในท้ายคลิปไว้นะครับ ตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับวิชากุมารทองกันก่อน ในสมัยหนุ่มนั้น ตักมอนอกจากมีพรสวรรค์เหนือมนุษย์ แตกฉานวิชายุทธต่างๆ ยังเชี่ยวชาญศาสตร์เกือบทุกแขนง คืนหนึ่ง ท่านบังเอิญสังเกตเห็นกลุ่มดาวนพเคราะห์บนท้องฟ้า จากนั้นสมองก็แล่นตาม โคจรตามตำแหน่งของดาวเคราะห์ ตักมอครองร่างบริสุทธิ์ การโคจรโลหิตจึงสร้างพลังปราณมากให้กับท่าน และด้วยพรสวรรค์ของท่าน ท่านจึงคิดค้นพลังพระกุมาร ซึ่งมีห้าขั้นด้วยกัน ขั้นที่หนึ่ง เคล็ดใจกุมาร เป็นขั้นแรกของพลังพระกุมาร ฝึกเพื่อให้มีพลังปราณที่แข็งแกร่ง ขั้นที่สอง เคล็ดเมฆขาว โคจรลมปราณให้กลายเป็นแรงจู่โจมที่ร้ายกาจ ขั้นที่สาม เคล็ดดาวตก แสดงพลังในรูปลำแสงสีเงิน พลังเกี้ยวกาดสามารถตัดโลหะได้ และยังสามารถป้องกันตัว ไม่ให้ได้รับความเจ็บปวด ขั้นที่สี่ เคล็ดจันทร์อลาม ดึงดูดพลังดวงจันทร์ไว้ใช้เอง นอกจากดวงตาแล้ว ส่วนอื่นของร่างกายใช้เป็นอาวุธได้หมด ขั้นที่ห้า เคล็ดตะวันฉาย เทียบได้กับแสงตะวันอันเจิดจ้า ส่องให้ดวงตารู้สึกเจ็บปวด อานุภาพทำลายมหาศาล คุณคุณไหมล่ะครับ ในดราก้อนบอลคุยดินก็ใช้พลังนี้นะครับ สมณะนามว่าซานใจ ฝึกวิชานี้จนแตกฉาน มีพลังทำลายพอๆกับระฆังทองขั้นที่เก้า แต่พลังป้องกันตัวน้อยกว่าระฆังทองขั้นที่แปด วิชานี้จึงฝึกได้ง่ายกว่าระฆังทอง แต่คนที่ฝึกสำเร็จนั้นมีน้อยมาก เพราะวิชานี้มีเงื่อนไขที่โหดกว่า คนที่ฝึกวิชานี้จะต้องรักษาเวอร์จินครับ ต่อมาพลังพระกุมารก็ได้สืบทอดไปในราชวัง เหล่าขันทีจึงมีโอกาสได้ฝึกวิชานี้ ใช่แล้วครับ ตัวละครที่ปรากฏตัวแรกและใช้วิชานี้เป็นคนแรกก็คือ ต้าเปา คนติดตามของประมุขพรรคบัวขาวนั่นเอง ก่อนที่ภายหลังคอมิกจะพาพวกเราไปเจอกับ สำนักเส้าหลินในหมู่บ้านสือเจีย ชานเมืองฮ่องกง เจ้าสำนักมีชื่อว่าจินถง หรืออีกฉายาว่ากุมารทอง ส่วนประวัติของอาจารย์กุมารทองนั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ซานใจนั้นมีวาสนาได้พบกับจินถงในวัยเด็ก เมื่อถูกชะตาจึงรับเป็นศิษย์ และสอนวรยุทธ์ให้ จินถงสำเร็จวิชากุมารทอง และสำเร็จวิชาดัชนีวชิระ ตัวจินถงเองมีเพื่อนสนิทชื่อสือกัง เมื่อทั้งสองคนสำเร็จวิชาขั้นต้นแล้ว จึงได้ลงจากวัดเส้าหลิน และเดินทางไปยังฮ่องกง ตัวของจินถงได้มาเปิดสำนักใช้ชื่อว่าสำนักเส้าหลิน ส่วนสือกัง ภายหลังได้มีภรรยา และมีลูกจึงได้ขอแยกตัวออกมา แล้วถูกปีศาจสังหารฆ่าตาย ส่วนลูกชายของตัวเองนั้นได้ไปอยู่กับหวังเฟยอิงที่สำนักจงหัว คุ้นๆไหมล่ะครับ หวังเฟยอิงก็คือพ่อของหวังอิงเฟยนั่นเองในสำนักเพียกมังกร ต่อมาจินถงนึกถึงเพื่อนรักจึงฝากสำนักไว้กับว่านเจีย ศิษย์คนโตของสำนัก แล้วเดินทางไปหาเพื่อน จินถงถึงได้รับข่าวว่าเพื่อนรักของตัวเองเสียชีวิตแล้ว จากปากของญาติสนิทสือกัง กุมารทองจึงรีบเร่งเดินทางไปหาหลานที่สำนักกังฟูจงหัว เพื่อเกลี้ยกล่อมให้ไปอยู่กับตัวเอง หลานไปฝึกวิชากุมารทองกับลุงเถอะ ไม่เอาโตขึ้นผมอยากมีเมียครับ ไอเด็กคนนี้เมื่อโตขึ้นก็คือสือเถีย ผู้ใช้ร่างทองตักมอนั่นเองครับ แถมแม่งตอนโตยังมีเมียซะด้วย เฟยอิงคงคิดในใจ แม่งวันนั้นมึงตัดสินใจถูกต้องแล้ว ไม่อย่างนั้นโตขึ้นมามึงได้เหี่ยวเฉาแน่ กลับมากันต่อที่กุมารทอง เมื่อไม่สามารถเกลี้ยกล่อมหลานให้ไปอยู่กับตัวเองได้ จึงเดินทางมาลัทธิโลซาเพียงลำพัง เพื่อแก้แค้นให้กับสือกังเพื่อนรัก แต่วันนั้นถือว่าเป็นดวงซวย นอกจากจะไม่เจอปีศาจสังหารแล้ว กลับยังต้องมาเจอกับประมุขเฒ่า จินถงที่ยังไม่บรรลุขั้นตะวันฉาย จะเอาอะไรไปสู้กับคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น จากกุมารทองจึงกลายเป็นเด๋อดอกสะเดา เนื่องจากเป็นวิชาสำนักเส้าหลินเหมือนกัน ประมุขเฒ่าจึงไว้ชีวิตกุมารทอง แต่นั่นกลับกลายเป็นการสร้างความอัปยศให้กุมารทอง ยิ่งกว่าการไม่มีเมียซะอีก กุมารทองจึงฝากสำนักไว้กับลูกศิษย์ และเดินทางกลับวัดเส้าหลิน เพื่อฝึกวิชาพระกุมารขั้นสูง หลังจากนั้นผ่านไปสามปี กุมารทองก็สำเร็จวิชายุทธขั้นสูงทั้งหมด และได้รับศิษย์เอกไว้สามคน ศิษย์พี่คนโตชื่อว่านเจีย ติดตามกุมารทองฝึกยุทธมา ยี่สิบ ปี ความสามารถไม่เด่นชัด แต่มีความอดทนสูง จึงสำเร็จคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นขั้นสีเหลือง และกำลังจะฝึกขั้นสีน้ำเงิน มุ่งฝึกฝ่ามือปัญญา ที่เหนือชั้นกว่ากระบวนท่าไม่มากนัก ศิษย์คนที่สองชื่อไปโฉ เป็นเด็กกำพร้าที่กุมารทองรับมาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ฝึกวรยุทธ์เมื่ออายุเจ็ดขวบ สำเร็จพลังกุมารทองถึงขั้นเคล็ดเดือนอำไพ ถนัดการใช้กระบอง แล้วก็ฝึกฝ่ามือพุทธ และเพลงหมัดอรหันต์ ศิษย์คนสุดท้าย ศิษย์ลำดับสาม ชื่อเหล่งฮั่น เป็นลูกชายของเพื่อนกุมารทอง เข้าสำนักเส้าหลินตั้งแต่อายุห้าขวบ สำเร็จพลังกุมารทองขั้นเคล็ดดาวตก ถนัดเพลงดาบวชิระปราบปีศาจ ศิษย์ทั้งสามของกุมารทอง ไปโฉถือว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทมากที่สุด ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความสำคัญกับสำนักเพชรมังกร ตัวละครตัวนี้มีมิติที่หลากหลาย จากที่กลายเป็นเด็กใสซื่อบริสุทธิ์ กลับต้องเผชิญกับวิกฤตหลายๆอย่าง ไปโฉนั้นเคยถูกฆ่าตาย และถูกปลุกด้วยเทคโนโลยีการแพทย์สมัยใหม่ โดยการปลูกฝังแขนเทียม ตัวละครตัวนี้มีทั้งถูกให้ความหวังและทำลายความหวัง ผมจะมาพูดเจาะในประวัติตัวละครใน อี พี ถัดๆไป ส่วนตอนนี้ผมจะเฉลยเงื่อนไขของการเอาชนะใต้ฟ้าไร้พ่าย เคล็ดของวิชากุมารทองนั้น ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการสะสมปราณ นั่นก็คือผู้ที่สามารถฝึกวิชานี้ยิ่งมีอายุเยอะหรือมีการสะสมปราณมากเท่าไหร่ ก็สามารถระเบิดพลังออกมาและสามารถใช้ได้ภายในครั้งเดียว คล้ายๆกับการบ่มไวน์ ยิ่งผ่านเวลาเนิ่นนาน พลังทำลายยิ่งทวีคูณ เมื่อตอนคงวอเอาชนะใต้ฟ้าไร้พ่าย นั่นก็คือการสะสมพลัง ชั่วอายุ และระเบิดพลังทำลายใส่ จะให้ไม่ชนะก็บ้าละครับ พลังที่ใช้ไปแล้วนั้น ก็ต้องสะสมกันใหม่อีกรอบทีเดียว และเพื่อนๆล่ะครับ ถ้ามีโอกาสได้ครอบครองคัมภีร์วิชานี้ จะฝึกหรือไม่ฝึกดีครับ คอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้เลยนะครับ และผมขอฝากกลุ่มการ์ตูนฮ่องกง เอาไว้ตามลิงก์ข้างล่าง สำหรับ อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ